สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มินจะมากินไส้อั่วจากเหนือนะคะ ดู น่ากินมากทุกคนไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันมานะคะ ของเขาสุกมาอยู่แล้วนะ ไปอุ่นเฉยๆ เดี๋ยวเราไปกินกัน แล้วก็มีข้าวอยู่น้อยนึง นี่เลย นี่ตัดมานะคะ โหดูเครื่องแน่นมากทุกคน อร่อยมาก อืม ไส้อั่วทางเหนืออร่อยมากเลยอ่ะ กินครั้งแรกเนี่ย ทุกคน อร่อยมาก อืม เจ๊เจ๊ ลองมาชิมไส้อั่ว ไส้อั่วจากทางเหนือ
ว้า
มิลินเขาบ่นตั้งนานแล้วว่าแบบน่ากินมากทำไมกลิ่นหอมจังตอนมามิหั่นแบบเครื่องอะไรนะ
ใช่ หนูใช่หนูรู้ตั้งนานแล้วว่ามันอร่อยเพราะว่าตั้งแต่มามีทอดแล้วหม้อแล้วน้ำมันก็คือได้กลิ่นแบบ
อือ ทุกคน
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
อืม อืม อร่อยอ่ะ ทุกคน อืม อืม ทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวบอกพี่ไก่ ที่ช่องอร่อยว้าวกับจุ๊บแจงค่ะอร่อยมากเลยอันนี้แพ็คหนึ่งนะอันนี้เหลืออีกแพ็คหนึ่ง โคตรอร่อย รสชาตินัวกลมกล่อม อืมดู เห็นไหม น้องจุ๊บแจงอร่อยมาก อืม อร่อยมากๆส่งมาให้พี่กิน เดี๋ยวพี่จะสั่งให้เด็กๆกิน กินกับข้าว เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ มาถึงก็คือแบบใส่หม้อทอด ไมโครเวฟหรือว่าอะไรก็ได้กินได้เลย หยิบกินได้เลยเจ๊ ผักก็หยิบกินได้เลย อืม ลืมกินข้าว ไปเอาซุปในไมโครเวฟแม่
โอเค
ลืม อร่อยมากเลยอ่ะ มินไม่คิดว่า มินคิดว่าไส้อั่วเนี่ยของเมืองกาญอร่อยสุด พอได้กินของ เชียงใหม่หรือเปล่าเชียงใหม่หรือเชียงรายนะน้องจุ๊บแจงอยู่ภาคเหนือนี่แหละ อร่อยอ่ะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย อืม เนาะยังไม่ได้เวฟอ่ะ ใส่เข้าไมโครเวฟหน่อย มันหอมแบบกลิ่นแบบเหมือนเขาย่างด้วยเตาหรือเปล่ามันได้กลิ่นของควันอ่ะ อืมก่อน โอ้โหกินกับข้าวโคตรอร่อยเลย เผ็ดอยู่แล้วนะ แต่ว่ากัดพริกอีก อืม กะหล่ำปีในจานอ่ะที่ต้มแล้วอร่อย เดี๋ยวเอามากินจ้ะ กะหล่ำต้ม รีบกินเลยค่ะ มันหนุบหนับอ่ะ เขาใช้หมูส่วนไหนอ่ะ หนุบหนับมาก หอม เครื่องเทศคือแน่นมาก อืมรวมๆอร่อย รวมๆอร่อยเลยอ่ะ เจ๊อยากกินจุ๊บแจ๊บ ขอบคุณน้องจุ๊บแจงมากเลยนะส่งมาให้พี่กิน เออ อร่อยจริง จุ๊บอืมร้อน อืม เผ็ดนี่ไม่ใช่เผ็ดไส้อั่วนะเผ็ดพริก ให้ซูมแล้วซูมอีก เพราะ เหมือนไส้กรอกเลยลองมาชิม เจ๊ให้ให้น้องโชว์ตัวต่อ
อืมอร่อยมาก
อืม อร่อยมากไส้อั่วไส้อั่วอ่าของ ช่องอร่อยว้าวกับจุ๊บแจงค่ะแซ่บมากเป็นไง มันมันมีความเผ็ดนิดๆใช่ไหมแล้วก็ยังไงต่อ
อร่อย
อร่อยพลอยบอกฉันตอบได้คำเดียวว่าอร่อย <laughs> อืม เออเผ็ดกับพอด เดี๋ยวบ้านมันเป็นแบบเด็กๆกินเผ็ดอยู่แล้วไง
แต่หนูว่ามันไม่เผ็ดเลย
ก็เจ๊เป็นคนกินเผ็ดมากอะ เจ๊ลองกัดพริกดู
อืม นี่เคยแล้ว
อืมเอาไป
ไม่เป็นไร
หมูที่เขาใส่ลงไปมันไม่เลี่ยนนะทุกคน มันกินเข้าไปนะมันจะแบบ
ใช่มันไม่เลี่ยนเลย
มันจะกรุบกรอบ
อยากกินเอง
สรุปเธอจะกินข้าวได้ไหมถ้าข้าวเที่ยง
โอ้จริงด้วย
ต้องกินข้าวเที่ยงด้วยนะจ๊ะ
อืมแต่อร่อยมาก
คนอื่นเขากินกันแบบว่าทางครอบครัวใช่ไหมบ้านเรากินกันแบบว่า
สองคน
สองคน พอสเมื่อวานเธอก็กินเส้นวันนี้เธอก็กินเส้นไม่ได้นะพอสมันไม่ได้มีประโยชน์นะเส้นอ่ะ อืม โอ้ย เหมือนข้าวสวยร้อนๆเข้ากันมาก อืม แก้เผ็ด อร่อยอะเจ๊ มันหยุดไม่ได้อะ เจ๊ก็คือแบบว่าไม่หยุดจกเลยนะคะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวอีกแพ็คเก็บไว้ให้ป๊าป๊า อืม มีคนเต้น เพราะ มันไม่ร้อนอ่ะ
เปิดพัดลม
ไม่อืมอืม
อ๋อ อะไรอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ ไม่โดนเลย
โดนขาก็พอเพราะ สงสัยพอกินโดนพริกอืม คือแบบอร่อยอ่ะดูดิ
เขาอยากกินเองไหม
ปกติเธอเป็นคนกินเผ็ดมากเลยนะ
ใช่แต่ก็รอกินของกลางวัน
เขาบอกรอกินข้าว
ก็อยากรู้ว่ามันเป็นไง
กลัวอิ่มก่อน
ใช่เดี๋ยวหนูไปเอานม
อืมจะกินแบบเป็นเส้นแล้วนะเมื่อกี้ มีติดบ้านไว้ดีเพราะว่าอะไรมั้ง เวลาไม่มีกับคงกับข้าว เอามาใส่ไมโครเวฟ กินได้เลย เขาทำมาสุกอยู่แล้ว เผ็ดกรอบ อร่อย
กินมาไปกี่ตัวแล้ว
พ่อกินไปกี่ขวดแล้ววันเนี้ย
เขาเจ็บ
เด็กบ้านนี้นะ ซื้อนมมาใช่ไหม สองวันมันกินหมดอ่ะโอ้โหมันแบบ กินนมกันเก่งมากอ่ะ พริกอ่อน เออ
หนูก็เคยกินพริกอย่างนั้น สองเม็ดหนูก็เผ็ดมากเลย
ฟินมาก ชิ้นสุดท้าย สองเส้นนี้คือ
เก็บเอาไว้
เอาไว้ต่อ
ตอนนี้นมวัวหมดอีกแล้วอ่ะ
เราซื้อมาใหม่
โอเค
นมวัวก็แบบกินนมวัวกันก็คือแบบ วัวผลิตไม่ทันอะ วัวแบบว่า กินนมจืดนะบ้านนี้ไม่กินนมหวานนะคะ คือกินนมหวานไม่ได้กินได้แต่นมจืด เขาบอกเป็นยังไงนะเจ๊นมจืดอะเออนมหวานอะ
นมหวานอะมันไม่อร่อยอ่ะ คือมันหวานอ่ะ
บ้านนี้คือไม่กินอะไรหวานแม้กระทั่งนมค่ะ
สำหรับตันมันกินอะไรก็ได้หวานหรือจืดก็ได้รสชาติมันดูเหมือนกัน
อืม แต่กินนมจืดเดี๋ยวก็ดีกว่าไง
ใช่ชอบ
หวานก็คือแบบฟันผุ
ชอบกินนมจืดมาก
ฟันผุ
แต่ถ้านมเปรี้ยวอร่อย
โอเควันนี้มินก็ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะก็ใครอยากกินก็ที่อร่อยว้าวกับจุ๊บแจงนะคะในเพจเลยค่ะเพจก็คือ เพจ <coughs> ในเพจ Facebook นะคะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดมาสุดท้าย <laughs> มาล่ำลา